แต่งงานกับฉันนะ ฉันมีเรื่องอยากคุยกับเธออะ
เลี้ยงเบียร์ก่อนค่อยคุย
ฉันขอโทษ ฉันไม่ควรโดนตัดสินเธออะ ต่อไปนี้มีอะไรช่วยก็บอก ถ้าช่วยได้จะช่วย
พูดได้ดีพูดได้ดี ขอบคุณนะพี่ พี่ก็เหมือนกันอะถ้าพี่มีอะไรให้ผมช่วยอะพี่ก็บอกผมมาได้เลย ถ้าผมช่วยได้ผมก็จะช่วย เอ๊ะ
จริงๆก็มีเรื่องนึงอยากให้ช่วยอะ
อะไรเหรอพี่ ว่ามาได้เลย
แต่งงานกับฉันนะ
โถพี่ก็ไม่บอกผมตั้งแต่แรกเนี่ยว่าพี่แต่งงานแก้เคล็ดผมก็ตกใจหมดนึกว่าพี่อะแอบชอบผมนะเนี่ย
ไม่มีทาง ยังไงฉันก็ไม่มีวันชอบเธอ ฉันมีคนที่ฉันรักอยู่แล้ว เขาทั้งสวย ทั้งสูงส่ง กิริยามารยาทเรียบร้อย พูดเพราะใจดี
โหย ที่พูดไปน่ะ ผมชัดๆ
จะบ้าเหรอ เธอทั้งซกมก สกปรก เสียงดัง โวยวาย เจ้าเล่ห์ปากเสีย หน้าด้านไร้ยางอาย ไม่เหมือนเขาสักนิด ต่างกันเหมือนฟ้ากับเหว เหมือนหงฟ้ากับนกกิ้งโคง เหมือนดอกกล้วยไม้กับเห็ดตับเต่า ตกลงแต่งงานกันนะ
โห ด่ากันขนาดนี้ใครจะไปแต่งวะ
แต่ฉันมีค่าจ้างให้
ที่อยู่ภายในใจฉัน เธอคนเดียวเท่านั้นที่ใจต้องการ พอไปเจอไปแล้วดวงใจของฉัน แม้ต้องนานสักเท่าไรตัวฉันเองก็รอได้ ขอแค่เพียงมีวันได้ใกล้เธอ จะรอเธอตรงนี้แม้ทรมาน เธอเปรียบดังความหวังในชีวิตฉันทำให้ฉันมีแรงอยู่รอจะบอกคำนั้น ขอแค่เธอ